ให้เห็น ดูเว้ย ดูมัน
ดุดิ
มองออกมาที่จะได้เห็น
เฮ้ยคอก่อน
ตรงหัวมันเล็กครับ
คอก่อน
ข้างหลังรุ่น แล้วก็ยาว
เดินให้เห็น ดูเว้ย ดูมัน
ดุดิ
มองออกมาที่จะได้เห็นเออ
มันดุ
เออตามไป
ดุ
ดึง
ไม่ดุ มันดุมากเลยเที่ยวนี้
ยาวเลย
มามา
เนี่ย แมวมันขี้ ใช่แมวมันอยู่ในท้องนี้แล้ว
จับหาง
ลูกแมว
เอาไปแล้วเหรอกินลูกแมวไปแล้ว
ลูกลูกไม่ใช่ เนี่ยมันจะอยู่ช่วงนั้นเลย
สามสิบสี่สิบโลได้
ใหญ่กว่าครั้ง
ใช่
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ลำตัวก็ รู้แล้วใหญ่
เชือกก่อน
พี่รู้ได้ไงว่าแมวถูก งูกินเนี่ยเข้ามา
อ่านับจำนวนแล้วครับแล้วมันหายไปตัวนะครับเป็นลูกแมวครับ
ก่อนหน้านี้มันมีไหมมีมีเข้ามาไหม
มีก่อนหน้านี้สามเดือนที่แล้วเข้ามาตัวครับ
เข้ามาตัว
ใช่ครับ
อ๋อตัวใหญ่ที่ชูคอแล้ว
ใช่ครับไซส์ไซส์ไซส์พอๆกับรอบนี้เลยครับ
อันนี้ห้าเมตรน่าจะใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ประมาณกี่โลอ่ะ
เกินสามสิบแล้วหนูว่า
ฮะเกินใช่ไหม
ใช่